สวัสดี วันนี้เรามาสรุปกันสั้นๆของซีซั่นหนึ่งของเกม Diablo ที่กำลังจะมาถึงกันนะครับ หนึ่งเลยซีซั่นหนึ่งมาเมื่อไหร่ มา ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมโดยจะมีระยะเวลา สาม เดือน สอง จะเข้าเล่นซีซั่นหนึ่งได้ยังไง ผู้เล่นทุกคนสามารถเข้าเล่นซีซั่นหนึ่งได้ทันทีที่ตัวเกมเพิ่มซีซั่นเข้ามา สาม ซีซั่นหนึ่งมีอะไรบ้าง quest ใหม่ที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อเนื้อเรื่องหลัก Monster Malignance บอสใหม่ ไอเทมระดับ unique หก ชิ้น และ Aspect เจ็ด รูปแบบ Smoldering Ashes ที่ใช้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ย่อยของแล้วมีโอกาสได้ของ rare เพิ่มขึ้นและอื่นๆ ฉายาใหม่ เสื้อผ้าใหม่ สี่ Battle Pass มีกี่ tier สาม tier tier ที่ หนึ่ง ฟรี tier ที่ สอง เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ และ tier สุดท้าย ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า เหรียญ ความแตกต่างระหว่างฟรีและแบบซื้อคือแบบเสียเงินจะได้ของรางวัลทั้งหมด เก้าสิบ tier ส่วนเวอร์ชันฟรีจะได้ของรางวัลทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด tier และเวอร์ชันแพงสุดจะได้ skip Battle Pass ยี่สิบ tier เป็นต้น และเลเวลใน Battle Pass สามารถซื้อได้ในราคาเลเวลละ สองร้อยแพลตินัม แต่จะรับของรางวัลไม่ได้ถ้าเลเวลของตัวละครของผู้เล่นไม่ถึง ห้า เมื่อซีซั่นจบลงตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาในซีซั่นนั้นจะยังคงอยู่แต่ฟีเจอร์ของซีซั่นหนึ่งจะไม่ตามตัวละครของเรามาด้วยและไม่สามารถเข้าไปเล่นในซีซั่นหนึ่งได้อีก ถ้าใครชอบคอนเทนต์ของผมก็สนับสนุนได้ง่ายแค่กด Subscribe และ Like และมาจอยกันได้ใน live stream เกมประมาณ สามทุ่มของทุกวันที่ช่อง YouTube Buffbie นะครับ